ไปดีกว่าอ่ะมา
โอ้เขาเขาใกล้วงหน่อยนี่
หืม
ค่อยมันเลย
พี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  หีบนอก
ค่อยๆไป อย่าคลิปด้วย
เฮ้ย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  ยังไม่ได้ฟาร์มเลยเฮ้ย เดี๋ยว ปะทะ โอ้ยังยัง
มาแล้วเสือข้ามาแล้ว
งูงูงู
มาอีกรอบอีกรอบ
ฟาร์มดิ
เฮ้ยไปซ้ายเหรอ ขวามาขวามาขวาเข้าไหนเข้าไหนขวา
เอาต้องล่อวงนอกกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอสบอสบอสเตรียม
ไป
บอสใส่เลยบอสใส่เลย
อ้าวอ้าวตายไปแล้วสองตัว
ไว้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 เดี๋ยวช่วยให้
ฮิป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 
เนี่ยเจเข้าในตรงเนี้ยหีบอยู่ตรงนู้นมาตามมา ฟาร์มฟาร์มฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนโอ้ หีบอยู่นี่ หีบอยู่ในนี้หีบอยู่ในนี้อ่า โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเลยเอาเลยมา เอาเลยบอสอ่ะ
อุ้ยข้างล่างนะข้างล่างนะมันจะลอยนะ
ได้ เกาะละได้เกาะละเอา
มามามา
เอาเอาเข้ามา
ซอยอยู่ซอยอยู่
ใครไม่ได้เปิดเปิดเลยกองอ่ะ
อืมวืด
เดี๋ยววงมันจะบีบอยู่ไหนเนี่ยนะเอาจะไปเอากล่องเหรอ
เร็วเร็วเร็ว
บอสเกิดกล่องบอสเกิดกล่อง
โอ้กองกอง
เปลี่ยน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 
กอง
ใส่บอสก่อนใส่บอสก่อน
กองอยู่ใกล้อยู่ใกล้ แต่เดี๋ยวกล่องตรงนี้มันก็รีเองนะห้าสิบวิอะ รอดักแถวนี้ก็ได้
หวังเสย แต้มขึ้นเร็วเดี๋ยว
เติมเลือดด้วยเติมเลือดกันด้วย
ฆ่ามอน แต้มฆ่ามอน จะแต้มฆ่าคนน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยฟาร์มมอนดีกว่ามั้ง
นั่นแหละกัน
เรือไม่ถึง
อ่าฟาร์ม นับนับนับวิเหียแหมครึ่งนาทีกล่องเกิด
ฝั่งนี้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  มีคนแน่เลยฝั่งเนี้ย
นั่นไงขอมือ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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
อย่าให้มันหนีไปได้ ตายฮะ
ตัวน้อยวิ่งไปบุละจุนจุนละ
ปอปอปอตีมอนตีมอน
นี่นี่
มีหมูมันมามีหมูมันมา
เออไอ้รถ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 
ถอยก่อนถอยก่อน ตายไปหนึ่ง
กองกองเกิดแล้วนะกองเกิดแล้วนะ
ตัวเล็ก
ไป
ก่อนเอาไอ้ตัวเล็กก่อน
เฮ้ยพี่คนเดียวเข้ามาเข้ามา
ตัวเล็กไปแล้วถอยถอย
ไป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 กองเกิดกองเกิด
ยึดเลนกลางไว้
ป้อม
ได้ไหม เปิดละ
มันมันมีอาวุธดีๆอ่ะ สองนาที
แหมได้ยาฟ้าขวดเดียว
นี่สักอย่าง
อ๋อมันจะนานขึ้นนาน
สองนาที
ยาเล็กยาใหญ่ก็ไม่มี
ขึ้นใช่ไหม <coughs> เข้ามาหามอนฟาร์มอ่ะ
เออหามันฟาร์มเลยกัน
มาแล้ว
นี่นี่นี่มันมันมันมาให้ฟาร์มแล้ว
ตะเข้หลวง
มีตัวผู้หญิงอยู่ด้านซ้ายลงมาแล้ว
วิ่งมันเร็วชิบหายเลย
เนี่ยวิ่งเร็วจังวะ
อ่าโรลี่มันวิ่งเร็ว
อ๋อ
มันมันมาลากเราหรือเปล่ามันมาลากเราหรือเปล่า
หมอนคือ
อยู่นี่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 
มาแล้วมาแล้ว หีบกลางหีบกลาง
คุณลอก
เอาบอสดิเอาบอสดิ
คุณลอกดาวเหรอ มือหน่อยตันหน่อยตันหน่อย
ใส่อยู่ใส่อยู่สตัน จะตาย
ไหวก็ดิ
โดนบอสนะ
อุ้ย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 ตัวอย่างตี
ระวังระวังระวัง
โดนบอสอะตอนเนี้ย
โอ้โดนลอยหลัง
วันนี้มันลอยหลังดิยิงฟรีนี่
สวยละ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 
ตีอยู่ตีอยู่
เออโอเค นี่แครี่ ต้องอยู่หลังเลย
ไฟล์นะนี่
เลือดไว้ทำเลือด
เก็บกล่องกลางแล้ว
เปิดแล้ว
บีบแล้วนะบีบแล้วนะ
โอ้โอ้
บีบแล้วนะบีบแล้วนะวงบีบวงบีบ
นี่นี่มันอยู่นี่กัน
โอ้ไม่ได้เปิดกล่องเลยกูเฮ้ย
ใช่หมด
อยู่ตรงนี้กัน เอาเลยไหม
เฮ้ยให้มันเหลือ
โอ้โจ
นี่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 มาดูต้องดูต้องดวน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 
โจ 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 เข้าวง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 อุ้ยโดนสตัน
เติมเลือดไว้เติมเลือดไว้
ดูทีเมื่อกี้ทีนึงเดินอย่างเร็วแล้ว
ปลามาปลามาปลา
โจโจ ตันหน่อยตันหน่อย
มีคน
วิ่งเร็วเหงาแมงน้อยๆนี่
เออตายแล้วตายแล้ว
ตายซะ
แม่หัวใจมันบอกงดเสียอย่างมาห้ามหาม
โดนอะไรอ่ะ
มีคนมามีคนมาผู้ชาย
ไป ไซยูไซยูไซยู
ตันตันตัน
ตายยัง
ไซย
ยัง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 
ู ตายต
ตัวแรง
โอ้
าย
มาคนเดียวเนี่ยนะ
<laughs>
<coughs> หรือว่าเป็นทอเทพเจ้าอ่ะ
จะเท่
โอ้ยเหลือสิบคนเหลือสิบคนโอ้ยวงบีบนะ
ออกทางไหนเนี่ย
ขึ้นบนขวา
ปลาขันมาตันละปลาขันมาตันละ
นี่ดักอยู่แถวนี้
ไปกันมาตัดแล้วล่ะ
ตามอนไปก่อน กล่องเนี้ย เสือดูนั่นของแชมป์นี่ว่าอ่ะ
ใช่
เออคนอะไรมีเสือเนี่ย
ตีบอส
บอสบอสบอส
เอาบอสเอาบอสเอาบอส
นี่นี่นี่กดบอสคนก่อนนั้น
เฮ้ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไปแล้วครับของม่วงเว้ย
เอ้ ยมันโดนเล่นโดนเล่นโดนเล่นช่วยด้วย
มีตัวแต่มันมีแต่ damage ว่ะ
ตันตันตัน
โอ้ยตันแตกกันนะตันตัวเก่า
หลัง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 
ทันแล้วอ่ะ
อืมตายก่อนหมีนิดเดียว
ไปแล้ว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 
แหมเล่นโรลี่หมดเลยอ่ะไอเนี่ย
อ่ามาเลย
โอ้ยโดนหลุมโดนหลุมฟังนี่
อ่า
ช่วยด้วย
ถอยมากลางพี่ถอยมากลาง
บอสที่กับหวนได้ง่าปอมนะ
เอา
ตันตันตันให้โอเค
โอ้ยบอส
เพราะว่าแมงโลลี่มันยังมันนักมาแจน่ะ
อย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผมอย่ามายุ่งกับผม
แม่งโรลี่นะ
ว่า มันจักสายสักเตียวมาพอดู
อย่ามายุ่งกับผม
สามสี่ตัว
ตันตันตันเออ
เอาบัตเตอร์ไฟก่อนเอาบัตเตอร์ไฟก่อน
บัตรอยู่ไหนบัตรอยู่ไหน
คุณนอกคุณวงนอกคุณอ่ะขีดนั่น
แอมจอยแอมจอยโดนแน่ แนมยิ้มสองทำคึก
อยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เนี่ยอยู่ข้างที่หัวเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนตันโดนตัน
ไว้โดนตันเนี่ย วบ
เชี่ยบอสไล่บอสไล่บอสไล่
ตัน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 
เอาเลยไล่อีกซี่เลย
โอ้วิ่งหนีอย่างเดียวละห้าขีดนั่น
นี่มันอลิสนี่หว่า โดนเหมือนกันเลยเห็นก็ นี่แหละเอาอีนี่แหละถอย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 
อ๋อตีบอสตีบอส
ถอยถอยถอยกลางไว้เล่นกลางเอาบอสก่อน
เอาสิ
ดัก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 
จะตุกกี้แล้ว
ใครจะโดนบอสตีตาย
เออโอ้ย
ไม่มีทางไม่มีทาง
ของม่วงของม่วง
ซอยซอย
กองกองกอง
ปั๊มเรือด้วยปั๊มเรือด้วย
ยาใหญ่หน่อยเคมาหน่อย
แปดคน
อ่ะไปไหนหมดล่ะ
บอสบอสเอาไหม
บอดบอดบอด
เลิกทะเลาะกับคนมาตีบอสแล้วนะ
โอ้ดีกับบอสมันติดสตัน นี่กระโดดอุ้ยคอนม่วง
ไหมชุดใหม่
โดนโดน
กูจะแสนแล้ว
เข้า
โอ้
กอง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  ข้างล่างมีคนมา
ไหนตรงไหนเอาเลยเหรอนี่ไงมาแล้วสตันแล้วสตันแล้วลงเข้า อ๋อบินบินบินอันนี้มันบิน
รอบตันแหมรอบตันแหมรอบ
อันนี้มันบินมันบินเป็น
มันเป็นมันเป็น
ขออีกรอบนึงขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
มันเป็นมันเป็นนะตายแล้วนะ
บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟนี่
ดักหน้าไว้
นี่แน่
ตายยัง ไปไหนล่ะ
ยัง ฟับ โอ้วงบีบ
ขอดักหน้าไว้
มาแล้ว บ้านนี้กับจุกกูวิ่งกูรัดนี่ยังไงวะอ่า
โอ้ยโรลี่มา
ไปเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไม่ไม่มาสามอ่ะระวัง เดี๋ยวมันนึงเข้ามาในนี่ง่ะ
เนี่ย
วงมันบีบในนี่ เปิดได้ยัง
ติดน้ำแข็งติดน้ำแข็ง
ตันแล้วตันแล้วตันแล้ว
ตั้นน่ะคนละตัวแล้วนั่น
โอ้ย
เหมือนนะ
เอ๊ะมีไรเพื่อน เอาเลยก็ เอาเลยตั้นแล้ว
วงบีบ
วงบีบวงบีบ
รอบตันแหมรอบกัน
ตาย
ไล่มันออกไปไล่มันออก
เออ
เรียบร้อย
ไป
ฟับ จัว ไปไหน
ตันหน่อยตันหน่อย
เอาบันนี้มามาเปิดกองอันนี้มาเปิดกอง
ตาย
จะได้เปิดแกจะได้เปิดแก โอ้โอ้ตายแล้ววงบีบ ยอมกล้าแล้วกันนะ
ค่าค่าค่าเชอรี่ค่าเชอรี่ไปไป
ขอดีกะ เชอรี่แอน
มาตามไปตามไปตามหามูมัน <coughs> เดี๋ยวเกิดไอ้เหี้ยบอสมาเอาบอสไป
ดูว่ากัน เกะกล้าเหลือเกิน
นี่เลยตัวเลยสองตัว ระวังเด้อเข้าห้องกัน เอาเข้า อุ้ยเกาะม่วง
อุ้ยของม่วง
โดนเกาะม่วงเออมันออกไปนอกวะ
เปียบ
เอาตัวไหน
อุ้ยอุ้ยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
เข้ามาก่อนเป็นวงอ่ะ
ระวังหลังแช่ม
มันกลัวอะไรพ่อพระธาตุตอนนี้
สตันแล้วโอเคโรลี่ตาย
เออตายโอเค
แต่ตัวเดียว
สองสอง เหลือสองเหลือสอง
อัพ พวก
เหลือสองเหลือสองตอนนี้เหลือหกเท้าสี่ <coughs> number one น่ะ Thailand number one
นี่ไง นี่แน่บัตเตอร์ไฟมึงรู้จักไหมบัตเตอร์ไฟ
นี่แน่นี่แน่
เออตัว
นี่แน่
ลาดช็อตว่ะ
ซ้ำมัน
นี่แน่
ซ้ำมัน
ไอ้ช่างพกหนีออกมา
เออหนีปล่อยมันปล่อยมันไปห้ามตัวมัน
เอาบัตเตอร์ไฟเอาบัตเตอร์ไฟ
ของของ
ติดน้ำแข็งแล้ว
จะออกไปทำไมกระโดดแล้วเนี่ยสตันฮะนะ
นี่ ดักหน้าฟบฟบฟบ อืม
เรียบร้อย ทีดิ
ปุ๋ยไป
อยู่ไหน
คุณลายพุ่น
บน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 
มาตีน้องนี่ตีน้องนี่
ผมมาเป็นหมู่บ้านครับกระโดดตั้นไป
สวย สวย เรียบร้อย
ยังมีอยู่กะ มาตายเลยกะ
เกิดอยู่เกิดอยู่
ยังมีอยู่โอ้โห
มีสามหัวใจอะวะเนี่ย
ได้สูตรผงมาเก็บ
ดาบ
ซื้อเห็นก่ะ
นี่
อ๋อ
เกิดเกิด
ซื้อเกิดก่ะเป็นดอทเอไปแฮะ
ตั้นน้อยด้านซ้ายตั้นน้อย
จั๊ว
เออมันใจ
จั๊ว เอาไปหามันเลยบุ๊กอุ้ยบ่ได้บ่ได้
<coughs> เข้าเข้า วงวงวง
วงจบนี้
เอาจอมยุทธกัน ไปไหนล่ะ นี่อยู่นี่ เออนั่นมีสตันบอร์ดปุ่น เอ้ย
นี่แน่โอ้ผมมีสตันเนาะ
ตั้นแน่เตรียมดักเลยตั้มเรียบร้อยไปเข้า เอ้าบติดเหรอ
สีบอดอยู่
บ่ติด
ตันตันตัน
อันมาแล้วอ่ะเรียบร้อย
โดนโดนโดน
สีเหย
ตายยังเคลือดตายยังเคลือด
นี่แน
เรียบร้อย
เอ้ย
่
โอ้วัน
โอ้โหสีเหย
โอเคพอกันไหม
พอก่อนพอก่อน
ไอ้แล้ว <coughs> โอเค